Taara อีกหนึ่งตัวแท้งที่นิยมหยิบมาป่า ป่วน fight ก็ได้ damage ก็มี และในเกมนี้จะเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลยครับ Golden เติมเกม เติมคูปอง RoV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งในเกมนี้ผมก็ได้กดมากับเพื่อนอีก สอง คนเช่นเคยนะครับ ก็จะมีบิดแจนแล้วก็อาดูอิน เดี๋ยวเราก็ไปดูความโกงของ Taara ฟาร์มกันเลยครับ ซึ่ง carry ฝั่งตรงข้ามในเกมนี้เราก็ได้เจอเป็นแวน ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบแวนมากๆเลยครับ เพราะมันซอยแรงมากในช่วงต้นเกม Taara ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ถึกสักเท่าไหร่ เพราะ passive มันเวลาใช้ skill เลือดจะลด แต่เราก็ไม่หวั่นอยู่แล้วครับ เปิดเกมมาผมก็ได้เริ่มฟาร์มจาก buff แดง เพื่อไปจบเลน carry เราต้องทำให้แวนฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้ พอผมฟาร์มแดงกับ creep ตัวเล็กเสร็จ ผมก็เดินมาดักกับ offlane รอเขาพลาด และเขาก็พลาดจริงครับ เดินเข้ามาในพุ่ม ผมก็เลยกระโดดเข้าไปปั่นค้อนใส่ทันที แล้วก็ได้ kill แรกมาครับ หลังจากนั้นผมก็เดินไปแท็ก creep กลาง แล้วก็กลับมาฟาร์ม creep เล็กต่อ Taara จะเก่งก็ต่อเมื่อมี ulti นะครับ เราก็ฟาร์มให้เลเวลสี่ก่อน ในจังหวะที่ผมกำลังตี buff ฟ้าอยู่ แต่จริงๆก็ได้ buff ฟ้าแล้วแหละ แต่จู่ๆแก๊กเขาก็มาดึงอะไรไม่รู้ครับ เมื่อแก๊กเขาดึงไปแล้วแบบนี้ ผมก็เลยบอกให้เพื่อนเปิดเลย จังหวะนี้ไฮยาเตะเข้าไปลำแก๊ก ผมก็ยืนรับ skill ของวีล่าจนเกือบตาย แต่ดีที่ยังกด ulti ทัน ตอนนี้บีแจนเพื่อนผมก็แงนขึ้นมา แล้วก็เหมือนจะเกิด fight ขึ้นตรงกลาง ซิลกระโดดเข้ามากลางวง ผมกับทีมก็เลยส่งขอให้เขาสักหน่อย ยีน่าด้วยความรักเพื่อนก็เลยเข้ามาอีกคน แล้วก็โดนเก็บ kill ไปอีก ผมเกือบตายตั้งสองรอบแน่แต่ก็ยังกด ulti ทัน นี่แหละครับ ความโกงของ Taara หลังจากนั้นพอ fight ได้เปรียบ ผมก็ไหลไปตีมังกรต่อตาม step หลังจากที่ได้มังกรแล้วนะครับ ผมก็เห็นว่าไฮยาเตะเข้าไป invade buff แดง ในใจตอนนั้นผมคิดว่ายังไงเขาก็เวทได้แน่นอน ผมก็เลยมาตี creep ตัวเล็กรอ แต่ buff แดงเลือดเหลือแค่นิดเดียว ซิลเข้ามา skill ลัดไปได้ แล้วฮายาก็โดนเก็บ kill ไปอีก แย่เลยครับแบบนี้ ผมยืนวัดกับซิลอยู่สักพัก จู่ๆทีมเขาก็วิ่งมาปิดผม แต่ด้วยความที่ผมเป็น Taara ไง มันก็ถึกพอสมควร ผมก็เลยกระโดดหนีออกมาได้ หลังจากนั้นผมก็กลับมาฟาร์ม creep ป่าต่อ ผมไม่จำเป็นต้องกลับบ้านเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเลือดน้อย เราใช้ skill เลือดเราจะเพิ่ม บิเจนเข้าไปบน เราก็เลยต้องมารับ creep แทนเพื่อน แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะเดินกลับไปบน จู่ๆผมก็โดนยีหน้าดัก ผมไม่ทันจะได้กด ulti ก็ตายไปซะก่อนแล้ว แล้วหลวงพี่ผมก็โดนคาป้อมเลย หลังจากที่เกิดมาผมก็กลับไปฟาร์ม creep ตามปกติ แต่ทันใดนั้นหลวงพี่ผมก็โดนอีกแล้วครับ ในจังหวะ fight เลนกลาง ผมกระโดดเข้าไปให้วีล่าใช้ skill ใส่ผม แล้วอาดูอินก็เข้าไป stun แวนไฮยาเตะก็ลำสุดเลยครับแบบนี้ หลังจากนี้ทุกคนมองจอไว้ดีๆนะครับ เพราะหลวงพี่ผมจะใส่สุดอีกแล้ว แต่สุดท้ายก็จบลงแบบเดิมเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่ผมซิลกระโดดตามเข้ามา ulti แล้วผมก็โดนแก๊กดึงเข้าป้อมอีกชัดเลย เพื่อนผมเห็นว่าซิลมันทำผม จังหวะนี้แหละครับ พระเอกกำลังจะมาเก็บหมด ใช่ครับซิลนั่นแหละเก็บหมด เหมือนว่าตอนนี้เราจะยังไม่ค่อยมีของนะครับ ยืนแทงให้เพื่อนยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะต้องรอของก่อน ผมพยายามเลี่ยง fight ให้ได้มากที่สุด พยายามตี creep เคลียร์ creep เลน แล้วก็มาเอามังกรให้เพื่อน และในจังหวะนี้ผมโดนแก๊กดึงครับ แต่ก็ยังดีครับที่ผมกด ulti ทัน ผมก็ยืนใน fight อยู่นานมากครับ แล้วก็ได้ kill ยีน่ามา แล้วไฮยาเตะก็เข้าไปลำแลกแก๊กมาได้ และจู่ๆเพื่อนผมก็แง้นพาหลวงพี่มาด้วย ใน fight นี้ก็เลยได้เปรียบมากเลยครับ เก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ถึงสี่ ผมกะว่าจะดันป้อมกลาง แต่ creep ไม่เข้าเลยครับ ผมก็เลยมาตัด buff ฟ้าแทน ในจังหวะที่ creep กลางเข้าป้อม แวนเขาก็ซอยผมไม่ยั้ง แต่ผมไม่สนใจครับ ผมตีป้อมหมดไม่สนลูกใคร หลังจากที่ได้ป้อม ผมก็เข้าไปไหลแวนต่อ แล้วก็ได้ kill แวนมา แล้วผมก็รอดในวง fight ด้วย แต่ยีน่าเขาเข้ามาล้วงผม แต่ผมก็ทำการสวนได้ บอกเลยครับว่าจังหวะนี้หยุด Taara ไม่ได้แล้วจริงๆ เหมือนตอนนี้ซิลจะอยู่ล่างคนเดียว ผมและทีมก็เลยเข้าไปปิดเลยครับ หลังจากนั้นก็มาไหล Dark Slayer ต่อ ตอนนี้ผมก็รีบกลับมาฟาร์มเพื่อจะได้กันเวทชิ้นที่สองต่อ จะได้ยืนใน fight นานๆ เล่นมา เก้า นาทีแล้วยังไม่ได้ combo กับบิดแจนเลย เลยจะลองขอ combo ดูสักหน่อย แล้วบิดแจนก็เข้าไปชนแวน แล้วผมก็ได้เข้าไปล้วง ในจังหวะ fight นี้ผมบอกเลยว่ายืนได้นานมากเลยครับ ผมจะเข้าไปล้วงซิลให้ตาย แต่สุดท้ายก็ทน damage ของยีน่าไม่ไหว เพราะว่าผมออกแค่กันเวท ต้องบอกว่าซิลฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นมากครับ ในจังหวะที่ fight แพ้นะครับ ก็ให้เรากลับมาฟาร์มตามปกติ เพราะไม่งั้นถ้าเรา fight บ่อยเกินไป เราอาจจะแพ้ได้เลย ในจังหวะนี้ผมโดนซิลล่อหลอกครับ ผมเข้าไปโดน stun รัวๆ โดนซอยรัวๆ แต่ผมก็ไม่ตายครับ ผมกดทั้ง ulti กดทั้ง item ใหม่ แต่สุดท้ายหลวงพี่ผมก็มารับเคราะห์แทน เรียบร้อย ตอนนี้อาดูอินเพื่อนผมโดนลุมครับ ผมก็เลยจะต้องขึ้นไปช่วย แต่ผมก็ช่วยมาไม่ได้ แต่อย่างน้อยบีเจนก็เข้ามาชนแล้วก็ได้เก็บ kill ไปถึงสองตัวครับ ในจังหวะนี้ creep กลางเข้าป้อม ผมก็เลยเข้าไปตีป้อม ต่อให้แวนจะซอยมา ผมก็ไม่กลัวครับ พอป้อมแตกผมก็เข้าไปใส่สุดแวน แล้วก็ได้ kill มา และเหมือนยีน่าจะไปไล่ไฮยาเตะ ผมก็เลยจะต้องวิ่งมาช่วย แต่สุดท้ายยีน่าเขาก็หนีไปได้ ผมก็เลยจะเข้าไปเวท buff แดง แล้วก็ไหลมาตีมังกรต่อ สร้างความได้เปรียบอย่างต่อเนื่อง พอได้มังกรแล้วผมก็กลับมาฟาร์ม creep ป่าต่อ เพราะตอนนี้เงินผมจะขึ้นหมื่นแล้วครับ ในจังหวะนี้ผมเห็นแก๊กหลุดเดี่ยว ผมก็เลยจะเข้าไปตอดเขา แต่จู่ๆทีมเขาก็มาซ้อนกัน ผมก็เลยโฟกัสไปเล็งที่วีล่าแทน แล้วก็ได้ kill วีล่ามาครับ เห็นซิลยังรอดก็เลยเข้าไปใส่ซิลต่อ แต่ซิลก็พยายามยื้อสุดชีวิตครับ ผมก็เลยไล่สุดจนได้ kill มา ทีนี้ก็ไหลไปที่ยีน่าต่อ ยีน่าเขาก็เหมือนจะสวน แต่สุดท้ายก็ทน damage ไม่ไหวครับ ตอนนี้ทีมเราก็เก็บหมดตี้เลย พอ creep เข้าเลนกลาง ทีมเราก็เข้าไปตีป้อมกัน แต่ทีมเขาก็เกิดมาถึงสาม ผมไม่กลัวครับจังหวะนี้ กระโดดเข้าไปใส่วีล่าก่อนเลย แล้วก็ได้ kill วีล่ามา ผมก็กระโดดเข้าไปใส่แก๊กต่อ แล้วก็ได้ kill แก๊กตอนนี้ creep กลางเราหมดแล้วครับ ก็เลยต้องถอยออกมาก่อน ตอนนี้เป็นช่วง สิบห้า นาทีที่ God Slayer เกิดแล้วครับ ผมก็เลยพยายามจะดัน creep สูงไว้ จะได้เอา God ง่ายๆ แต่จู่ๆไฮยาเตะเราก็โดนล้วง ผมก็เลยต้องถอยกลับมาครับ ในจังหวะที่ผมยืนอยู่เลนกลาง จู่ๆวีล่าก็โผล่ใน map ผมก็เลยกระโดดเข้าไปเช็คเลยครับ แล้วก็เจอจริงๆ ก็เลยเข้าไปใส่สุดวีล่าซะเลย เหมือนยีน่าจะมารับ ผมก็เลยกดไอเทมใหม่สวน แล้วผมก็วิ่งจุกหนีอยู่สักพักจน ulti ผมกลับมาอีกรอบ ผมก็เลยวิ่งไปใส่ซิลครับ แต่ซิลคนนี้เป็นมากครับ ชิ่งจนได้ kill บีแจนด้วย ผมเห็นว่าเลนล่างโล่งก็เลยเข้าไปตีป้อม ในจังหวะที่ creep กำลังจะเข้าป้อม ผมก็กระโดดเข้าไปใส่แวน แล้วก็โดนแก๊กดึง แต่ผมก็ยังถึกอยู่ครับ ยืนได้อยู่ และเราก็ได้ป้อมบาแหลกล่างของเขามา ในช็อตนี้แก๊กเข้ามาลึกมาก ทีมผมก็เลยกันแก๊กกันไว้ ผมเห็นว่าไม่มีใครปกป้องวีล่า ผมก็เลยเข้าไปล้วงวีล่าครับ แล้วก็ได้ kill วีล่ามา หลังจากนั้นก็ใส่กันนัวเนียเลยครับ เอาเป็นว่าก็ดูตามภาพเลยครับ และพอชนะ fight เราก็ตีบ้านจบ และเกมนี้ก็ชนะไป และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าติ่มซำให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ